Agent, stay frosty.
โอ้ย
Hunters incoming.
เจ็บ เจ็บมาก
Immediate medical assistance needed.
นั่งถอยไปหาเพื่อนเลยวะ
An agent needs assistance.
มึงจะนั่งตรงนั้นใช่ไหมนั่งไปเลยเพื่อน มีโฟมใช้ไปเลยเดี๋ยวโดน แจมอีก เออใช้ให้เพื่อนได้ยิง
System malfunctioning.
ไอ้อ้วนยิงสายพานใต้ปืนอ่ะให้สายพานมันขาดอ่ะมันจะได้หยุดยิง โอ้ระเบิด สายพานขาดแล้วอ้อมยิงหลังมันนะ ต่อแตกแล้วโอ้ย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 
System restored. System disrupted.
ไอ้เหี้ยใครยิงกูวะ โอ้ยมอนด้านขวา
โอ้ย
Vital signs critical.
โอ้ยเหี้ย
Agent down.
20 วิ
Torres is waiting for your signal. Shoot off a flare when you're ready to come home.
ไปแล้วไปแล้ว
Helo inbound to your location. Hold tight.
System reactivated.
โอ้ยแหวนคิดก็หมดชีวิต เก็บของมาได้อะ
Rogue defender drone detected.
เก็บของนะ
Hostile defender drone detected.
Torres is in position.
มีเว้ยเฮ้ย มีฮอมาเฉย
ผมวิ่งแบบไม่มีเกาะเลยวะ
System curtailed.
น่ากลัวชิบหาย ใครวะแม่งเป็นพระเอกไอ้เหี้ย
โกยสิครับ โกยสิครับ19 วิแล้วครับ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับ
ผมจะถึงไหมวะ เหี้ยเจอแจมอีก โอ้โห วิสุดท้ายเหี้ย
อุ้ยทันด้วย
โอ้ยไม่ถึงพันว่ะ900กว่า